จะได้เรียนภาษา
Good morning student.
Good morning, teacher.
Good morning วันนี้นะคะ เพื่อนๆได้เตรียมอะไรมาคะ
เตรียมใบมะพร้าว
เตรียมอะไรมา ใบมะพร้าวเตรียมเขาเรียนเรื่องมะพร้าวแล้วค่ะ คุณชายกัญชัยค่ะ ตั้งสติด้วยนะคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนได้เตรียมใบมะพร้าวมาเนี่ยเขาฟังแล้วเขาก็เอาไปจำแล้วเขาก็เอามาเห็นไหมเอาตบมือให้ ท่อกับสมยศหน่อยนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีอะไรอีก
มะพร้าว
นี่มะพร้าวอะไรเนี่ย
มะพร้าวแก่
ทำไมถึงรู้ว่าเป็นแก่
เพราะมันสีน้ำตาล
เพราะมันสีน้ำตาลเอาไปทำอะไรได้มะพร้าวแก่
เอาไปทำขนม
เอาไปทำ
แกงกะทิ
แกงกะทิใช่ไหมเพราะว่าเราต้องคั้นเอาเนื้อมะพร้าวที่มันแก่แล้วเนี่ยเอาไปเป็นกะทิคั้นเป็นกะทิต่อไปมะพร้าวอะไรคะ
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนทำไมรู้ว่าเป็นมะพร้าวอ่อนล่ะ
เพราะมันสีเขียว
เพราะมันสีเขียวนะคะ มะพร้าวอ่อนเอาไปทำอะไรได้
เอาไปทำขนม
ขนมสังขยาใช่ไหมสังขยามะพร้าวอ่อนวันนั้นที่คุณยายเมืองเอามาให้ชิมใช่ไหม
ใช่
แล้วก็น้ำมะพร้าวดื่มได้ไหมคะ
ดื่มได้
ดื่มได้แล้วก็ถ้าเราปาด
ที่บ้านมีเยอะเลยครับ
แล้วเราเอาน้ำออกแล้วเราก็เทสังขยาลงไปในนี้ก็จะกลายเป็นมะพร้าวสังขยา นะคะ
ที่บ้านมีเยอะ
พ่อขยับเข้ามาตรงนี้อีกหน่อยนึง พ่อขยับเข้ามาตรงนี้อีกหน่อยนึง ตอนนี้เดี๋ยววันนี้เห็นไหมตัวอย่าง เราจะมาผลิตของเล่นที่ทำจาก
ใบ
ทางมะพร้าวใบมะพร้าวนะคะอันนี้คืออะไรคะเด็กๆรู้
ตกปลา
ฮะ
ที่ตกปลา
ที่ตกปลาบางคนก็เรียกอย่างอื่นได้เรียกไปอะไรได้ เรียกเป็นอะไรได้อีก
ปลา
ฮะ
ปลา
เรียกเป็นอะไรได้อีกคะ
ตกปลา
ไม่ใช่มันเหมือนอะไรเนี่ยมันเหมือนอะไร
มันเหมือนนก
มันเหมือนอะไรเนี่ย ใครตอบถูกมั่ง
เหมือนหนอน
เหมือนอะไรเหมือนหนอนหนอนก็ได้หนอนก็ได้เหมือนอะไรอีก
เหมือนปลาไหล เหมือนปลาไหลหนอนก่อนใบไม้
เหมือนปลาไหลเหมือนปลาไหลก็ได้เหมือนอะไรอีก เหมือนงูไหม
งู
เหมือนงูนะคะ ตอนนี้วิธีการไม่ยากไม่ยากนะเดี๋ยวเราจะลองทำ
เราอยากทำคืนก้านกล้วยอ่ะ
เราเรียนเรื่องอะไรคะบอกกันชัยหน่อยสิ
มะพร้าว ง่ายๆ
ก่อนอื่นนะคะขั้นตอนแรก
ต้องตัดไว้
อันนี้เราต้องให้พ่อแม่ทำให้เพราะว่าอะไรมันใช้อะไร
เดี๋ยวบาดมือ
มันใช้มีดมันใช้มีดต้องให้พ่อแม่ช่วยทำให้ เรายังไม่เก่งขนาดนั้น
เดี๋ยวบาดมือด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้อย่างเงี้ยคนละหนึ่งอันก่อนนะอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะ
ทำไมคุณไม่ค่ะ นี่เหรอแค่คิดไม่เป็นไม่ได้ ต้องให้เด็กสร้าง
ใช่
เด็กไม่ได้
เด็กต้องสร้างเอง
นี่เข้าเนื้อสิเนี่ย
เข้าเนื้อ
ได้
ถ้าเราทำเอง
ห้ามทำเองเลย
ต้องให้ผู้ปกครองทำเอง
ให้ครูทำด้วย
ถ้าจะทำเองต้องให้ผู้ปกครองอยู่ใกล้
ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะคะลูกเพราะเดี๋ยวมันหัก
หักก็ทำอะไรก็ไม่ได้เลย แก้วใจไม่ขึ้น
ง่ายๆนะ
เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกัน
ครูต้องทำด้วยนะ
ทำสิคะลูก
ถ้าครูไม่ทำเด็กก็ไม่รู้ถือว่าต้องทำ
ค่ะ
คืออะไร
ค่ะคุณลูก
ถึงเราแล้ว
เราก่อนเพราะว่าเด็กยังทำไม่เป็น
ก่อนแล้ว เราก่อน
ค่ะ
เด็กไม่ได้
อีอี อี
อะไรแทง
บางคนก็จะได้หนอนตัวเล็กงูตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เหมือนกันเพราะว่าใบมะพร้าวมันไม่เท่ากันค่ะลูก
เห็นอะไรเลยใช้เราน่าจะได้หรอก
บอกครับ
เราไป
โอ้
นี่ตกปลา
อุ้ยปลาตัวใหญ่อุ้ยตี
ไม่ใช่หรอก
ใช้เราจุดน้ำปู
ที่ตกปลาอยู่
แล้วแต่เราจะจินตนาการเราจะให้มันเป็นงูเป็นหนอนเป็นอะไรกับเรื่องของเรา
ไม่ฟูจะ อุ้ยปลาช่อนปลาช่อน
ครับเห็นอีกอันนึง้นะเราได้ปลากระเบนด้วยอ่ะ
อู ลูกใหญ่ ใช้เราจุดน้ำตี
ได้ปลากระเบนเหมือนกัน
ปู ตุ่ม
เราได้ปลากระเบน
นี่ไงอุ้ยปลาช่อนปลาช่อนใหญ่
เห็นไหมสมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์เราก็ต้องเล่นของเล่นอย่างนี้แหละนะก็ต้องเล่นของเล่นอย่างนี้แหละที่เราทำเองเป็นของเล่นที่เราทำเองขึ้นมา
สมัยก่อนเป็นอะไรอะคะ ใช่ไหม
ใช้เราจุดน้ำตี
ฮะ อะไรงอกระป๋อง
และ
งอกระป๋อง
ฉัน ตีไกลมาก
ทำไมลงได้นะ
ตุ๋ม
ทุกคนจะได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมลูก
อะไรอ่ะ
โอ้
นี่
อะไร
ย
มันจะกลายเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ปลาไหลเหรอ
ตอนนี้ทุกคนสานตั้งแต่แรก อย่าดึงออกนะ นี่ เนี่ย
ทำไม่เป็น
นี่
มันก็ทำไม่เป็น
เห็นไหม ดูแบบนี้ ไฟไปไฟมา ทับไปทับมา
ทำไม่เป็น
ซ้อนไปซ้อนมาสลับกันลูก
แบบนี้เหรอครับ ผู้เก่งเขาแบบนี้เหรอครับ
แบบนี้เหรอ
นั่นแหละซ้อนไปซ้อนมาสิ เห็นไหมเดี๋ยวครูเริ่มเป็นชั้นละ นี่แล้วเราก็จับมันตั้ง นั่นแหละ
เราหาเป็นม้วน
ซ้อนไปซ้อนมา
มันต้องทำยังไง ลูกหวานไม่รู้สิ
ได้อย่างนี้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
นี่ไม่ใช่เนี่ยเราซ้อนแล้วลูกซ้อนแล้วลูก
ทำไม่ได้
มีคนใกล้ทำได้แล้ว แต่ว่าจริงๆมันต้องพับอย่างนี้แก้วใจ
พี่ทำไม่ได้
มันต้องพับอย่างนี้ลูก เห็นไหม
พ่อ
นี่ดูดิเป็นรอนเลย
นี่
ป่า
ไม่ใช่ไม่ใช่มาหมุนอย่างนั้นพับไปพับมาอย่างนี้ กลับไปกลับมา
ไว้ละ
กลับไปกลับมากลับไปกลับมา กลับไปกลับมาทับไปทับมา
ไงโอเคครับใช่แบบนี้ไหมครับ
ใกล้เคียงละใกล้เคียงถูกละอ่ะนี่ครูเสร็จแล้วหนึ่งตัว
ครูเก่งค่ะได้แล้วค่ะ
นี่ เราก็ได้งูมาอีกละ
เป็น
เราทำไม่ได้
มีคนใกล้เคียงมีคนใกล้เคียงอ่ะนั่นแหละพับกลับไปกลับมาอย่างนี้
ครูเก่งค่ะหนูก็ทำไม่ได้เหมือนกันค่ะ ครูเก่งค่ะหนูทำไม่ได้
อย่างนี้ใช่ไหม
โอเคครับผมทำไม่ได้
จะเล่นแบบนี้
อะ
สลับทำไมอ่ะ
กันไหม
ต้องตวัดด้วยลูกตวัดห่างมันด้วยเนี่ยตวัดห่างไปด้วย นี่ อ่ะ
อะไร ทุกคน
กลับไปกลับมา
โอเคครับผมทำไม่ได้
หนูทำไม่ได้หนูทำไม่ได้
โอเคครับ
ไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวพี่ๆดูช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคุณครูช่วยเหลือน้องก่อน
ครูเก่งค่ะหนูก็ทำไม่ได้เหมือนกันค่ะ
อะไรนะครับเราให้ครูเก่งก่อน
ทำไม่ได้ก็การให้ก่อนเดี๋ยวเราให้ทีหลัง
ยังเหมือนเดิมเลย กลับไปกลับมาลูกอ่ะพลิกไปพลิกมา ซ้ายขวา
หนูทำไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เห็นไหมใบมะพร้าวมันสามารถทำมาเป็นของเล่นได้
ครูเก่งค่ะหนูทำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสอนปลาตะเพียน
ครูคะ
เป็ดกับปลา
ครูเก่งค่ะทำไม่ได้เหมือนกันค่ะหนูก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
เป็ดกับปลาง่าย
ต้องให้ เด็กๆก่อนแล้วพี่ๆค่อยทำทีหลัง
ๆไม่มันเป็นที่เป็ดกับปลามันต้องใช้อย่างนั้น
เก่งค่ะทำให้หนูด้วยนะคะ หนูยังไม่ได้
ทำไมหนูไม่ลองทำเองก่อนล่ะคะลูก
ถ้าทำไม่เป็น
หนูลองทำก่อนสิคะลูก
ทำไม่เป็น น้ำหวานต้องฝึกทำได้แล้วนะ
ช่วงมาพูดดีนักตัวเองอ่ะ
ตัวเองอ่ะจ้ะ
ตัวเองนะจ๊ะ
เองอ่ะจ้ะ
พูด
เองไหนยังไม่ได้ค่ะ
พูด กับเรานี่ก็พูดไป
ไหน
อ้าวได้ปลากันชัยแล้วไปโชว์หน่อยไปโชว์ไอ้จ่าหน่อยเร็ว
หนูทำไม่ได้
ใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นอาทิตย์เรียงตามอายุเรียงตามอายุ
กุ๊กกากุ๊ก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 กากุ๊กกุ๊ก
ติดมือเลยไปมาเลย
น่าภูมิใจไหมเนี่ยยังไม่ได้ทำเองเลยเนี่ย
กัน อันใช่ เก่งค่ะของหนูก็ทำไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ใช้เหยื่อหนอนตี ตุ่ม ตุ่ม
วางกันเลย
นี่ไงน้ำหวาน
แบบ
อู้ไปชน
นี้ ปลาช่อนไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่นี่นี่
ไปพับมา
เอ้ยมาตีหัว นี่ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนเก่งครับ
ขนาดนี้หนูทำไม่ได้
นิดาทำได้แล้วเห็นไหมกลับไปกลับมาที่นิดา
ครูเก่งค่ะหนูทำไม่ได้
มีนิดาทำได้หนึ่งคนแล้ว
อันนั้นมันง่ายพี่หวะพี่ดา
อ่ะก็นี่เหมือนกันลูก
ไปชน
โอเคค่ะ
Hello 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 บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
กัญชัย
แล้วครูทำด้วย ต้องให้ครูทำด้วย
มา
ครูไปขายหนูทำเอง
ดึงสตินิดนึง
ชน
พ่อทำลงยอดเดี๋ยวโดนหน้าเราอีก
เด็กๆค่ะถ้าเราใช้อุปกรณ์อะไรที่มันเกี่ยวกับมีดกับกรรไกรเนี่ยเราต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลเรานะ เพราะว่ามันอันตราย
ตกปลาอยู่
นิดาได้แล้วต่อสินิดา
แต่ใจจริงๆปลาไม่
ดาทำต่อเรื่อย
กินเหยื่อ
เอามัน
กินเหยื่อ
ติดติดนอนติดถ้าอันนี้เป็นปลา อันนี้เป็นปลาช่อน ฉันเดินเดียว
เด่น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 
ไปโชว์ จับไม้ตกปลา
เร็วเร็ว เฮ้ยจ้า
แม่จะแม่ไปแม่จ๋า
อะไรนะแม่เราเฮ้ยจ๋าแล้วอ่ะ
แม่จ๋า คุณแม่น่ะ
และได้ปลาช่อนด้วยนะยายจ๋าเอาไปย่างให้
ไปย่างกินด้วยเหรอ
หนุ่มยศเดี๋ยวก็โดนหน้าครู
รถสิบล้อ
คึกคึกคึกดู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  คึกมากคึกมาก
อุ้ย
เป็นลิงหรือเป็นคนคะ เป็นลิงหรือเป็นคนคะ
น้องหวานเป็นลิงหรือเป็นคนกันแน่เนี่ย
น่าจะเป็นลิงนะคะ เป็นมังกี้หรือเปล่า
น่าจะไม่ใช่คนแล้ว เป็นลิงแล้วน่าจะเป็นวัว
ไปโชว์
ถ้าเราก่อนดิ
เห็นไหมหน่วยมะพร้าวเนี่ยมันหน่วยมะพร้าวบ้านเราเนี่ยมีประโยชน์นะมันทำเป็นของเล่นได้ด้วย จริงๆแล้วอ่ะมันทำได้หลายอย่าง
กูลูก
ขี่ม้าก้านกล้วยอ่ะก้านกล้วยก็เอาไปทำเป็นม้าได้ แต่ว่าเราเรียนไปแล้ว ใช่ใช่ใช่เอาหนูไปโชว์หนูไปโชว์หนูไปโชว์
น้องหวานมันโดนกล้องไปเยอะแล้วนะ ทำไมตาเรา
เล่าให้แม่ฟังด้วยเล่านิทานสิไปเล่านิทานให้คุณแม่ฟังสิ ไปเล่านิทานกันหน่อยให้คุณแม่ฟัง
ทำไมตาเราบ้องแบวจังเลย มาดีน้องว่า กระดิบกระดิบกระดิบ
เล่าสิเล่าสิ
กระดิบกระดิบ
ไปเล่านิทานให้คุณแม่ฟัง เก่งลูกทำไปเรื่อย
กระดิบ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 
ๆอย่าไปโดน
ทำไมตาเราบ้องแบวจังเลยอ่ะน้องหวานเอา
ไหนเล่าสิเล่าเป็นนิทานสิ
แม่กินหลานตัวเล็กได้
เล่าเป็นนิทาน
แล้วตกปลา
เล่าเป็นนิทานกันชัยมาเล่าเป็นนิทานนี่นำเพื่อนดิ
โอ้โห
เล่าดิไปเล่ามามีงูตัวหนึ่งแล้วก็เลื้อยมาเจอหนอนสาวๆ3ตัว
เจอหนอนสาวๆ3ตัว
เจอหนอนสาวๆ3ตัว
เธอก็ไปเอา
เจอหนอนสาวๆ 3ตัวเธอ
งูมาสิ
ไปเอางูมา
แล้วก็เล่ากันเล่านิทานเล่านิทานออกมาเป็นรูปอะไรเรื่องอะไร
ของยศ
เล่
ไม่ใช่นะของเรา
นหนอนนอนงูกิน
อ้าวเล่าสิเล่าเลยค่ะเล่าผ่านกล้องเลย
หนอนมันโดนงูกิน
วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
วันหนึ่งมีงูอยู่
มีหนอน 3ตัว
มีหนอน 3ตัว
มีแพ้ขี้มูกให้แม่ดูทำไม
เป็นหนอนตัวเมีย
อะไร
มีหนอนตัวเมีย
ต่อไป วันต่อไปมีหนอนตัวผู้
นี่ไง
วันต่อไปมีหนอนตัวผู้
มาจากประเทศพม่า
มาจากประเทศพม่
มาจากประเทศพม่า
หนอนถักเปียด้วย
า
นอนทักเปียด้วย
หนอนถักเปียด้วย
นอนทักเปีย
โอ้ผมได้3อันเลย
อ้าวต่อไปหนอนกัญชัย หนอนกัญชัยอยู่ไหนอะลูก
อยู่นั่นครับ
อ้าวหนอนกัญชัย
เก่งครับ
มาหาอาหาร
โอ้ยผมเป็นคนเล่า
แล้วคนก็เดินมาดิ
อ้าวหนอนอ้าวเล่าสิเล่าสิเล่าไปสิ
สวัสดี คนมาเดินคนมาเล่นในสวน
มีหนอนอยู่ 3 ตัว
เจอหนอนตัว
คนเล่ามาหาคนมาหาผู้ชมด้วยค่ะคนเล่าหาไม่เจอค่ะ อ้าวมีหนอนอยู่ 3 ตัวถอยหลังมาอีกสิคะ
มีคนเดินมามีนอนอยู่
มี
ลูก
สามตัว
หนอนอยู่ 3ตัว
3ตัวทำยังไง
โอ้ย ยศ น้ำหวานอย่าบัง น้ำหวาน
ต่อวันหนึ่ง และอีกวันหนึ่ง
นี่อันนี้ของเรานี่ของเรา
แล้วก็มีหนอนตัวผู้
ของยศ
เข้ามา
เอาไปก่อน
กระตอกกระตอกกระตอกผมยศหลบ
เดี๋ยวดูกัน ไปเล่านิทานกับน้องกันอุ้ยเก่งจัง
แล้วก็
สิหลบ กระตอ
มีคนทำได้คนหนึ่งก็คือ
ก
มีคนจะจับไปกินคือ
มีคนทำ อ้าวโชว์ผลงานให้ผู้ปกครองหน่อย
สัตว์ประหลาดโย่ สัตว์ประหลาดมาเร็ว
ถอยหลังมาหาคุณครูถอยหลังมาหาคุณครูลูก
สวย
โชว์ผลงานให้ผู้ปกครองดูหน่อย นะคะอันนี้ก็คือผลงานของเด็กๆทุกคนถอยหลังมาสิลูกจะได้มองเห็นเพื่อน ถอยหลังมา ทุกคนมองผู้ปกครองลูก
ยาใจมาเร็ว
ยาใจมาทางนี้ลูกมา ทางฟ้านี่มาทางฟ้า ฟ้ามาทางฟ้า อันนี้ ยิ้มหน่อย โชว์ผู้ปกครองหน่อย ตัวอะไรคะที่เราทำ
หนอ
หนอน
น
มันคือของเล่นที่ทำมาจาก
หนอนสี
คันเบ็ดตกปลาแล้วก็ใช้ยืนหนอน
วัสดุธรรมชาติ ได้ทั้งนั้นนะคะมันคือของเล่นที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะ
ของเล่นของใช้จะ
ก็คืออะไรนั่นเอง
หนอนไง
ทางมะ
ล่ะ
อะไร
เปล่า
ทางมะพร้าวหรือใบมะพร้าวนั่นเองคือของเล่นที่ทางธรรมชาตินะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะสอนปลาตะเพียนนะคะ
ตะเพียน
ไปเตรียมกินข้าวได้ค่ะ
อ้าวยังไม่ได้เล่นก็จะน้ำเลย
เนี่ยวันนี้กินข้าวแล้วค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ
ผู้คนครับเอาอันนี้ไว้นี่ครับ
นี่เราทำเอง
เอาไว้ในตู้เลยเอาไปให้ผู้ปกครองดู
เราทำ